พระเอกลูกสองนั่งแท่นพิธีกรรอบ10ปีหล่อฟุ้งไม่แพ้แขกรับเชิญ รายการคุยแซบโชว์ปรับโฉมใหม่เปลี่ยนแปลงพิธีกรครั้งใหญ่คว้าสองพระเอกดังอย่างดีเจพุทธพุทธิชัย และเอสกันตพงศ์มานั่งเก้าอี้พิธีกรแทนพีเคปิยวัฒน์รวมถึงนักร้องสาวตั๊กแตน ชลดา ล่าสุดประเดิมวันแรกวันนี้ 5 สิงหาคม ดีเจพุทธเป็นพิธีกรพูดคุยสัมภาษณ์พ่อดูสัญญากับลูกชายเอมสันเพชรคุณากรงานนี้ มีแต่ออร่าของคนหล่อคนสวยเต็มเฟรมไปหมด ทั้งนี้ก่อนจะเข้ารายการดีเจพุทธบอกว่าห่างหายจากงานพิธีกรไปนานถึง 10 ปีเพื่อโฟกัสงานแสดง และแต่งงานสร้างครอบครัว ซึ่งงานพิธีกรนั้นมีความฝันว่าถ้ามีโอกาสก็อยากกลับมาทำอีกครั้งวันนี้ตื่นเต้นมาก